มีคำถามว่าหลังจากสิ้นชีวิตแล้วไปไหน หลังจากสิ้นชีวิตแล้วก็ไปสู่ปรโลก คือโลกหน้าหรือโลกอื่นจากโลกนี้ ได้แก่ไปเกิดใหม่เป็นบุคคลใหม่ แม้กลับมาเกิดใหม่ในมนุษยโลกนี้ก็เรียกว่าปรโลกหรือโลกอื่น เนื่องจากคำว่าโลกหมายถึงการแตกดับ หรือการแตกสลาย เมื่อเกิดใหม่มีร่างใหม่ ก็ได้ชื่อว่าเป็นโลกใหม่ หรือปรโลกคือโลกอื่นจากกายยาววาหนาคืบที่มีใจคลอง ที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเรา ว่าเป็นเรา ว่าเป็นตัวตนของเรานี้ มีคำถามว่าคนที่ตายแล้วเกิดใหม่ทั้งหมดหรือไม่ คำตอบก็คือเกิดใหม่ก็มี ไม่เกิดใหม่ก็มี ผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ย่อมเกิดอีก ผู้ที่ดับกิเลสได้หมดสิ้นแล้วคือพระอรหันต์ย่อมนิพพานไม่เกิดอีก ผู้ที่มีกิเลสอยู่ที่จะต้องไปเกิดใหม่นั้นไปเกิดที่ไหน ไปเกิดในที่ที่ตนได้กำหนดไว้เองก่อนหน้านี้แล้ว กำหนดไว้เองอย่างไร เมื่อมีกิเลสก็กระทำทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรม วิบากคือผลของกรรมที่เป็นกุศลกรรมและอกุศลกรรมนั้นก็ทำให้ไปเกิดในภูมิคือที่เกิดต่างๆกัน ภูมิที่เกิดนั้นแบ่งออกเป็น31ภูมิด้วยกัน คือกามาวจรภูมิ 11 ภูมิ รูปาวจรภูมิ 16 ภูมิ อรูปาวจรภูมิ 4 ภูมิ กามาวจรภูมิคือภูมิที่เป็นไปกับด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ประกอบไปด้วยทุคติคือที่ไปได้แก่ที่เกิดที่เรียกว่าอบายภูมิ คือที่ที่เกิดหาความเจริญไม่ได้ ประกอบไปด้วยนิรยนรกคือเกิดเป็นสัตว์นรก ติรัจฉานโยนิกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ปิติวิสัยเกิดเป็นเปรต และอสุรกาย สุคติภูมิคือภูมิที่ไปเกิดแล้วหาความสุขความเจริญได้ มนุสภูมิคือเกิดเป็นมนุษย์ และเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์6ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง คือชั้นจาตุม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดี ชั้นปรินิมิตตวสวัสดี รูปาวจรภูมิ 16 ชั้น ได้แก่การเกิดเป็นพรหมบุคคล คือเกิดเป็นรูปพรหมสำหรับผู้บำเพ็ญรูปฌานสี่ ด้วยอำนาจฌานกุศลวิบากจิต ทำให้เกิดเป็นรูปพรหมใน 16 ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง ปฐมฌานภูมิมีอยู่3ภูมิ คือพรหมปริสัชชา พรหมปุโรหิตา มหาพรหม ตามกำลังของปฐมฌานกุศลที่ต่างกัน คือปฐมฌานที่มีกำลังอ่อน ปฐมฌานกุศลจิตที่มีกำลังปานกลาง ปฐมฌานกุศลจิตที่มีกำลังประณีต ทุติยฌานภูมิมีอยู่3ภูมิด้วยกัน คือพรหมปริตตาภา พรหมอัปมานาภา อาภัสรพรหม ตติยฌานมีอยู่3ภูมิ คือพรหมปริตตสุภา พรหมอัปมาณสุภา พรหมสุภกิณหา จตุตฌานภูมิมีอยู่7ภูมิด้วยกัน คือพรหมเวหัพพลา พรหมอสัญญสัตตา พรหมอวิหา พรหมอตปา พรหมสุทัสสา พรหมสุทัสสี พรหมอกนิฏฐา ส่วนอรูปภพภูมินั้นมีอยู่4ภูมิด้วยกัน เป็นภูมิที่ผู้เกิดจะต้องบรรลุอรูปฌาน ได้แก่อากาสานัญจายตนะภูมิ วิญญาณัญจายตนะภูมิ อากินจัญญายตนะภูมิ เนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ อะไรไปเกิด ที่ไปเกิดนั้นก็คือปฏิสนธิจิต เกิดในภูมิใหม่เป็นคนใหม่ คนเก่านี้ รูปร่างเก่านี้ไม่เกิด คนเก่านี้รูปร่างเก่านี้ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ทั้งหมด คือทั้งรูปกายและนามกายนี้ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ทั้งหมด รูปกายก็คือการประชุมรวมกันของรูป28รูป นามกายก็คือที่ประชุมรวมกันของนามได้แก่จิตและเจตสิก คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิต รู้อารมณ์เดียวกันกับจิต ดับพร้อมกับจิต และมีที่เกิดอันเดียวกันกับจิต ทั้งรูปกายและนามกายนี้ ดับสิ้นโดยไม่เหลือพร้อมกับจุติจิต คือพร้อมกับจิตตายที่เกิดขึ้น เมื่อขณะจิตสุดท้ายคือจุติจิตเกิดขึ้นและดับไป จิตเจตสิกรูปก็ดับพร้อมกันโดยไม่เหลือ ดับโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เมื่อว่าโดยย่อก็คือนามรูปนี้ดับ เมื่อว่าโดยความหมายที่กว้างออกไปก็คือขันธ์ห้าได้แก่ รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ดับพร้อมกับจุติจิต คือดับพร้อมกันในขณะจิตสุดท้ายเกิดขึ้นและดับไป เป็นส่วนที่ล่วงไปแล้ว เป็นอดีตทั้งหมด คือเกิดแล้วดับแล้ว คำว่าเกิดแล้วและดับแล้วก็คือ ดับแล้วได้แก่ไม่มี เหมือนไฟที่ดับแล้วก็ไม่มี ไปปราดแล้ว คือไม่เหลือ ผ่านพ้นไปแล้ว จึงไม่เหลืออยู่ เหมือนกับคนที่ตายแล้วไม่มีเหลืออยู่ ดับคือแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วได้แก่การละปกติที่มีแล้วแล้วก็ไม่มี ดับคือตั้งอยู่ที่เดิมไม่ได้ ได้แก่ตกไปแล้ว ดับคือดับสูญสิ้นไม่เหลืออะไรอีกไม่กลับมาอีกว่างเปล่าเหมือนอากาศ มีคำถามว่าอะไรทำให้เกิดอะไรทำให้ปฏิสนธิในภพใหม่ชาติใหม่ คำตอบก็คือวิบากจิตได้แก่ผลของอกุศลกรรม และผลของกุศลกรรมที่ได้กระทำไว้แล้ว วิบากจิตที่ทำกิจหรือหน้าที่ในการทำให้มีปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นนั้นประกอบไปด้วยวิบากจิตจำนวน19ประเภทด้วยกัน ได้แก่กามาวจระวิบากจิต10ประเภท รูปาวจระวิบากจิต5ประเภท อรูปาวจระวิบากจิต4ประเภท กามาวจระวิบากจิต10ประเภทประกอบไปด้วย อุเบกขาสันติรณะอกุศลวิบากจิต ทำให้เกิดในอบายภูมิคือเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกาย อุเบกขาสันติรณะกุศลวิบากจิต1ดวงหรือ1ประเภท ทำให้เกิดเป็นมนุษย์ที่พิการบ้าใบ้บอดหนวกหรือเกิดเป็นเทวดาชั้นต่ำกามาวจรสเหตุกะกุศลวิบากจิต8ดวง หรือมหาวิบากจิต8ดวงหรือ8ประเภท ทำให้ปฏิสนธิในมนุษยภูมิ หรือเกิดในสวรรค์6ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งตามสมควรแก่กำลังของกุศลวิบากนั้น สำหรับรูปาวจรวิบากจิต5ดวงหรือ5ประเภทนั้นทำให้เกิดเป็นรูปภพในพรหมโลก16ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง และอรูปาวจรวิบากจิต4ดวงหรือ4ประเภทนั้น ทำให้เกิดเป็นอรูปภพบุคคลในอรูปภพ4ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งตามที่ได้กล่าวมาแล้วในรายละเอียดเบื้องต้น มีคำถามที่ว่า จะเกิดที่ภูมิไหน แต่ละคนนั้นเป็นผู้ที่กำหนดไว้เองนั้นกำหนดอย่างไร กำหนดไว้อย่างไรทำไว้อย่างไรนั้นต้องดูที่จิตของแต่ละคนที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวันนั้นกุศลเกิดขึ้นมากกว่าอกุศลหรือไม่หรือว่าอกุศลเกิดขึ้นมากกว่ากุศล ในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดในชีวิตประจำวันในแต่ละขณะนั้น เมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้ว มีความพอใจหรือไม่พอใจ คือเป็นอกุศลที่เป็นโลภะหรือเป็นโทสะ เมื่อเกิดขึ้นกับจิตแล้วก็สะสมที่จิตนั้น7เท่าของการเห็น7เท่าของการได้ยิน7เท่าของการได้กลิ่น7เท่าของการลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด อกุศลเหล่านั้นสะสมที่จิตอย่างนี้ต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาตลอดวัน เมื่ออกุศลสะสมจนมีกำลังก็ประพฤติทุจริตทางกายทางวาจา ซึ่งเป็นไปในส่วนของอกุศล เมื่อจุติจิตคือจิตตายเกิดขึ้นสิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้ในภพนี้ชาตินี้แล้ว ด้วยอกุศลวิบากจิตก็ทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดในอบายภูมิ คือเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตและเกิดเป็นอสุรกาย ถ้าในชีวิตประจำวันได้กระทำกุศล ในส่วนที่เป็นทานก็ดีในส่วนที่เป็นศีลก็ดีในส่วนที่อบรมเจริญความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เรียกว่าอบรมเจริญภาวนาก็ดี เมื่อจุติจิตเกิดขึ้นสิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้ในชาตินี้ปฏิสนธิจิตก็เกิดขึ้นทำกิจปฏิสนธิ ด้วยกุศลวิบากจิตนั้น ทำให้เกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดาใน6ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง สำหรับผู้บำเพ็ญรูปฌานกุศล ก็ปฏิสนธิในรูปภพด้วยรูปาวจรวิบากจิต เกิดเป็นรูปภพในรูปภพ16ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง สำหรับผู้ที่บำเพ็ญอรูปฌานกุศล เมื่อจุติจิตคือจิตตายเกิดขึ้นสิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้ในภพนี้ชาตินี้ ก็ปฏิสนธิด้วยอรูปาวจรวิบากจิต ทำให้เกิดเป็นอรูปภพใน4ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง แสดงให้เห็นว่าการที่จะไปเกิดในอบายก็ดีเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเกิดเป็นเทวดาใน6ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งก็ดี เกิดเป็นรูปภพหรืออรูปภพก็ดี ก็ล้วนเกิดจากการสะสมอกุศล หรือสะสมกุศล ซึ่งเป็นเหตุทำให้ปฏิสนธิในภูมินั้นๆในส่วนของสุคติภูมิก็ย่อมเป็นผลมาจากกุศลที่ได้บำเพ็ญแล้วในชีวิตประจำวันในชาตินี้ แต่การอบรมเจริญกุศลนั้นก็แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันคือกุศลที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาและกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ซึ่งเป็นทั้งส่วนของโลกิยกุศลและโลกุตตรกุศล ส่วนที่เป็นโลกิยกุศลนั้น เป็นไปในการให้ทานรักษาศีลอบรมเจริญภาวนาคืออบรมเจริญความเข้าใจถูกความเห็นถูกทั้งที่เป็นสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา วิบากของกุศลในส่วนเหล่านี้นั้นย่อมทำให้เกิดในมนุษยโลก เทวโลก พรหมโลก ซึ่งเป็นทั้งรูปภพและอรูปภพ และเมื่อสิ้นสุดความเป็นบุคคลนั้นในภพนั้นชาตินั้นแล้วก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายคือเวียนเกิดและเวียนตายไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับช่างอิฐก่อกำแพงทีละก้อนทีละก้อน ทำให้กำแพงนั้นสูงใหญ่และเป็นกำแพงที่ยาวไม่มีที่สิ้นสุด ท่านเรียกว่าอาจยคามี ส่วนการอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ท่านเปรียบเสมือนบุรุษผู้รื้อกำแพงที่ช่างอิฐก่อไว้ รื้อออกทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนในที่สุดก็รื้อออกได้หมดสิ้น ท่านเรียกว่าอปัจจยคามี นั่นหมายความว่าการอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญานั้นทำให้ละกิเลสอันเป็นเหตุทำให้เกิดในวัฏฏะ กิเลสที่เป็นยอดเป็นหัวหน้าอย่างสูงสุด ก็คืออวิชชาได้แก่ความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ส่วนกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญานั้นเป็นทางหรือเป็นมรรคที่ดับอวิชชาคือดับความไม่รู้ ดับความเข้าใจผิดความเห็นผิดในสภาพธรรม เมื่ออบรมเจริญปัญญาให้เกิดขึ้นสะสมที่จิตทีละเล็กทีละน้อยจนมีกำลัง ก็สามารถดับอวิชชาคือความไม่รู้นั้นได้ตามลำดับของกำลังปัญญาที่เกิดขึ้นนั้น และเมื่ออบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญานั้นจนมีกำลังจนถึงความเป็นใหญ่สามารถทำลายอวิชชาได้ จนสามารถประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริง บรรลุโลกุตตรกุศลตามลำดับ คือมรรคญาณได้แก่ปัญญาที่ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริงนั้นเกิดขึ้น ก็ดับกิเลสได้ตามลำดับของมรรค จากโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรคในที่สุด เมื่ออรหัตตมรรคญาณซึ่งเป็นโลกุตตรกุศลอันสูงสุดเกิดขึ้นแล้วก็ดับอวิชชาได้อย่างหมดสิ้นโดยไม่เหลือ ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รื้อกำแพงที่ก่อไว้ได้อย่างหมดสิ้น เป็นผู้ที่ถึงแล้วซึ่งฝั่งแห่งนิพพานคือการไม่เกิดไม่ตายอีกต่อไป